ชาดา ไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยออกรายการโหนกระแสประกาศถึงเวลาล้างบางผู้มีอิทธิพลท้องถิ่นพร้อมกับชี้แจงเรื่องที่ทำหัวงึกงึกงักงักไม่ได้ดีดยา คุณผู้ชมคะคุณชาดา ไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะได้ไปออกรายการโหนกระแสของคุณหนุ่มกรรชัยค่ะโดยได้พูดคุยในประเด็นเรื่องการปราบปรามผู้มีอิทธิพลท้องถิ่นซึ่งท่านรัฐมนตรีชาดานะคะได้รับมอบหมายจากคุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้ท่านเนี่ยมาดูแลเรื่องนี้ด้วยตัวเองค่ะซึ่งคุณชาดานะคะก็ยืนยันว่าจะต้องมีการปราบปรามผู้มีอิทธิพลท้องถิ่น อีกประเด็นที่หลายคนสงสัยค่ะก็คือหลายคนเนี่ยสังเกตว่าคุณชาดามักจะทำท่าทางแปลกๆทำหัวงึกงึกงักงักมันเป็นกึกกึกกักกักคุณกรรชัยนะคะก็ถามว่าท่านเป็นอะไรหลายคนบอกว่าท่านดีดหรือเปล่าเติมมาหรือยังหรือท่านเพิ่งเติมฟิลกำลังได้หรอคุณชาดานะคะก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นอาการป่วยกระดูกคอมีปัญหาฟิล์มเอ็กซเรย์ก็มีเกิดจากอุบัติเหตุตอนรุ่นๆเป็นนักซิ่งมอเตอร์ไซค์หน้าที่เป็นแผลเนี่ยก็ไม่ได้ไปตีกับใครแต่เกิดจากอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์และช่วงที่ออกสื่อตอนนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่ผมอดนอนด้วยอภิปรายเสร็จก็เครียดจึงเกิดอาการงึกงัก คุณชาดานะคะบอกว่าวันเสาร์นี้จะไปที่เชียงใหม่ค่ะเดี๋ยวจะให้คุณหมอเนี่ยฉีดยาเข้าคอให้เมื่อก่อนจะหนักกว่านี้พอนั่งเนี่ยต้องคอยสลัดคอตอนนี้ก็ทำกายภาพอยู่ถ้าอดนอนหรือเครียดก็จะมีอาการขึ้นมาทันทีตอนนั้นถูกอภิปรายก็เครียดเยอะจึงเกิดอาการตอนนี้ต้องทำกายภาพให้กล้ามเนื้อคอแข็งแรงอาการพวกนี้เนี่ยเป็นมานานแล้ว คุณหนุ่มกรรชัยนะคะก็ถามต่อค่ะว่ามีหลายคนบอกว่าเวลาท่านรัฐมนตรีอยู่ในสภาชอบพูดคนเดียวอันนี้จริงไหมคุณชาดานะคะบอกว่าใครจะพูดคนเดียวจะบ้าหรอไม่ได้พูดคนเดียวแค่สลัดคอเฉยๆส่วนเรื่องที่เคยท้าให้มาตรวจปัสสาวะตอนนี้ก็ยังท้าอยู่ใครมาตรวจฉี่ตรวจเลือดก็ได้เลยตรวจกันในสภานี่แหละ คุณชาดานะคะบอกว่าท้าให้ตรวจฉี่แต่ถ้าฉี่ไม่ม่วงต้องกินฉี่ผมนะอันนี้คือในสภาแต่กับสังคมผมพร้อมตรวจอยู่แล้วเจอที่ไหนสะกิดได้เลยขอตรวจหน่อย คุณผู้ชมคะคุณชาดา ไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยออกรายการโหนกระแสประกาศถึงเวลาล้างบางผู้มีอิทธิพลท้องถิ่นพร้อมกับชี้แจงด้วยนะคะที่ทำหัวงึกงึกงักงักไม่ได้ดีดยา ซึ่ง คุณชาดา ไทยเศรษฐ์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็ได้ไปออกรายการโหนกระแสของคุณหนุ่มกรรชัยค่ะโดยได้พูดในประเด็นเรื่องการปราบปรามผู้มีอิทธิพลท้องถิ่นนะคะซึ่งรัฐมนตรีชาดาได้รับมอบหมายจากคุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้ท่านเนี่ยมาดูแลเรื่องนี้ด้วยตัวเองซึ่งคุณชาดานะคะก็ยืนยันว่าจะต้องมีการปราบปรามผู้มีอิทธิพลท้องถิ่นค่ะ อีกประเด็นที่หลายคนสงสัยนะคะ ก็คือหลายคนเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าคุณชาดามักจะทำท่าทางแปลกๆทำหัวงึกงึกงักงักมันเป็นกึกกึกกักกักคุณกรรชัยก็ถามว่าท่านเป็นอะไร หลายคนบอกว่าท่านดีดหรือเปล่า เติมมาหรือยัง หรือท่านเพิ่งเติมฟิลกำลังได้หรอ คุณชาดาเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นอาการป่วยค่ะ กระดูกคอมีปัญหา ฟิล์มเอ็กซเรย์ก็มี เกิดจากอุบัติเหตุตอนรุ่นๆเป็นนักซิ่งมอเตอร์ไซค์หน้าที่เป็นแผลเนี่ยก็ไม่ได้ไปตีกับใคร แต่เกิดจากอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์และช่วงที่ออกสื่อตอนนั้นเป็นช่วงที่ผมอดนอนด้วย อภิปรายเสร็จก็เครียดจึงเกิดอาการงึกงัก คุณชาดานะคะบอกว่าวันเสาร์นี้เนี่ยจะไปที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณหมอเนี่ยฉีดยาเข้าคอให้ เมื่อก่อนจะหนักกว่านี้นะคะ คุณชาดาบอกว่าพอนั่งเนี่ยต้องคอยสลัดคอ ตอนนี้ก็ทำกายภาพอยู่ค่ะ ถ้าอดนอนหรือเครียดจะมีอาการขึ้นมาทันทีตอนนั้นถูกอภิปรายก็เครียดเยอะจึงเกิดอาการ ตอนนี้ต้องทำกายภาพให้กล้ามเนื้อคอแข็งแรง อาการพวกนี้เป็นมานานแล้ว คุณหนุ่มกรรชัยนะคะ ถามต่ออีกค่ะว่ามีหลายคนบอกว่าเวลาท่านรัฐมนตรีอยู่ในสภาเนี่ยชอบพูดคนเดียวอันนี้จริงไหม คุณชาดานะคะก็ชี้แจงว่าใครจะพูดคนเดียวจะบ้าหรอ ไม่ได้พูดคนเดียว แค่สลัดคอเฉยๆ ส่วนเรื่องที่เคยท้าให้มาตรวจปัสสาวะ ตอนนี้ก็ยังท้าอยู่ ใครมาตรวจฉี่ตรวจเลือดก็ได้เลย ตรวจกันในสภานี่แหละคุณชาดานะคะบอกว่าท้าให้ตรวจฉี่แต่ถ้าฉี่ไม่ม่วงต้องกินฉี่ผมนะอันนี้คือในสภา แต่กับสังคมผมพร้อมตรวจอยู่แล้ว เจอที่ไหนสะกิดได้เลย ขอตรวจหน่อย รัฐมนตรีชาดานะคะ ก็ได้ออกมาชี้แจงถึงอาการที่คอเกิดอาการแบบงึกงึกงักงักแล้วนะคะ ว่าเกิดจากอาการป่วยค่ะ ในส่วนของเรื่องการปราบปรามผู้มีอิทธิพลนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยสังคมจับตาอย่างมาก ก็ต้องฝากความหวังไว้ที่ท่านรัฐมนตรีชาดาที่จะมาดูแลแก้ไขในเรื่องนี้ค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ